ห้ามสนทนา แม้แต่ใครผ่านไปผ่านมาก็ห้ามจนถึงเวลา6 โมงเย็นมึงจึงจะหมดเวลาเพราะฉะนั้นทำงานไป จำได้ไหมกูพูดอะไร กูพูดอะไรมึงจำได้ไหม บอกสิ บอกมาสิ กูพูดว่ายังไง
ไม่ให้คุยกัน
แล้วมึงพูดทำไม นี่ต้องตีให้จมพู่ล่วงกระจาย กูสั่งแล้วไม่ให้มาให้พูดมึงล้างคำสั่งนี่แสดงมึงไม่เชื่อกูเลยใช่ไหมมึงเชื่อกูบ้างไหม มึงเคยเชื่อฟังกูบ้างไหม ถ้าเชื่อฟังกูมึงตอบให้ชื่นใจสิตอบให้กูชื่นใจว่ามึงเชื่อฟังกูบ้างไหม
เพื่อ
เชื่อแล้วพูดทำ โอ้เพื่อนขอโทษว่ะ กูมันเล่นลิเกจริงจังไปหน่อย ยกโทษด้วยนะเพื่อนนะ ก็ ทำงานไปเลยนะ ขอโทษนะเพื่อนไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แกล้ง ยา ทำงานไปเลยนะ ไม่ต้องกินข้าวปลา
จะบอกไม่กลัวไง
อะไรนะ อะไรวะ โอ้ย นับภาษาอะไรลูกกูเชื่อฟังกูเพราะมึงมันเป็นอย่างนี้กูยังไม่ทันรับตูดไปเลยกูไม่กลัวมึงหรอก <laughs> ไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องไปมองใครเลย มึงแน่นอนมือมึงยังถือไม้ปากยังอ้าไม่หุบเลย อะไรหยอยอะไร อะไร อะไร มึงทำอะไรอ่ะ ฮะมึงบุ้ยบุ้ยใบใบอะไรมึงแทงไปแทงมาอะไรมึงฮะ
กูไม่ได้พูดมันพูดแล้วเอามายัดให้กู
มึงไม่ได้พูดที่ไหนก็มึงพูดอยู่เนี่ย มึงจะไปโทษใครพูด น้อยจับไว้ ทำงานไปนะ
ช่วยดู